เลยว่ารถใหม่ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่คันนี้ราคาพิเศษนะครับ เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งในสาม ครับ แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสน บาทมีทอนครับท่านผู้ชมครับ เหลืออยู่ หนึ่งในสาม เท่านั้นนะครับ เป็นรุ่นพิเศษที่ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี เนี่ยต้องมีตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีในวันคริสต์มาสนะฮะ วันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่อุบลราชธานีอากาศดีมากๆครับ วันนี้ไม่ถึง ยี่สิบ องศานะครับ เย็นสบายต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีมังกรทองที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ผมมากับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ เป็นซีดาน AMG Sport นะครับ รูปลักษณ์ ภายนอกจะเห็นแล้วว่าสีขาวคันนี้นะสวยมากกระจังหน้านะฮะสามชั้นเป็นสปอร์ตนะฮะโลโก้ ดาวสามแฉกเนี่ยเด่นชัดเจนเลย นะฮะฝากระโปรงไม่มีตัวดาวที่เป็น ตัวตัวขาตั้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ติดแบบแปะกับฝากระโปรง เน้นความเป็นสปอร์ตนะฮะรุ่นนี้สังเกตเห็นว่าไฟ Daytime Running Light นะฮะเป็นไฟที่เป็นเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ รุ่นนี้บอกให้เห็นว่าเป็นรุ่นเกียร์ อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนั่นเอง ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะเป็น Daytime Running Light แล้วก็มี ตัวล้างไฟหน้านะฮะล้างไฟหน้า ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะ C Class ที่เป็นตัว Minor Change แล้วไฟหน้าที่เป็นไฟหยักแล้ว ถ้า สองศูนย์สี่ ตัวแรกไฟหน้าจะไม่มีหยักอย่างเงี้ยคันนี้บอกเลยนะครับว่าห้องเครื่องภายในคันนี้สวยมากๆ เดี๋ยวผมจะพาดูว่า ห้องเครื่องคันนี้เป็นอย่างไรนะฮะสีขาวนะสีขาวลูไซส์สีขาวมุกนะฮะคันนี้ ตัดกับหลังคาที่เป็นหลังคาพาโนรามิกหลังคาแก้วสีดำเป็นอย่างดีเลยนะฮะ จะเห็นแล้วว่าห้องเครื่องเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบนี้อัตราเร่งนะครับและการ บริโภคน้ำมันเนี่ยถือว่าทำได้ดีทีเดียวสำหรับ Mercedes-Benz เครื่องบล็อกนี้อยู่ใน รถเบนซ์หลายๆรุ่นนะที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น E-Class C-Class ก็แล้วแต่นะครับ นะฮะรุ่นนี้ สองเจ็ดหนึ่ง นะรหัสเครื่อง จะเห็นว่าห้องเครื่องสวยงามมากคานหน้าสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีการชนอย่างแน่นอนนะ สังเกตที่ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขันไม่เคยแกะเลยนะครับเพราะห้องเครื่องคันนี้ใหม่มากนะฮะรวมไปถึงแผ่นกันความร้อน กลอนประตูต่างๆนะ คันนี้สวยเดิมการันตีไม่มีชน ต่อมามาที่ล้อแม็กล้อแม็กรุ่นนี้เป็นล้อแม็ก ลายเฉพาะนะครับรุ่น เอ เอ็ม จี นะจะเห็นว่า เอ เอ็ม จี ขอบ สิบแปด นะนะฮะเน้นความเป็นสปอร์ตนะ Blue เป็น Efficiency นะฮะ อยู่ด้านบังโคลน ด้านขวาด้านซ้ายนะฮะต่อมาจะเห็นว่าคันนี้เพิ่มความหรูหรานะฮะไม่จะเป็นมือจับเองเบาะที่เป็นตัวใช้ เหมือนโลหะนะครับเพิ่มความเข้มแข็งดุดันนะจะเห็นได้ว่าพวงมาลัยพวงมาลัยสามก้าน เลขไมล์อยู่ที่แสนสามหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับจะเห็นได้ว่าหน้าจอนะครับเป็นแผนที่ Navigator ทุกอย่างออปชันให้มาครบให้มาเต็มรวมไปถึงปุ่มกดฟังก์ชันเองนะฮะที่หมุนในการใช้งานนะก็เป็นสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี นะเกียร์ออโต้เจ็ด speed เบาะหนังแท้สีดำนะฮะบันไดข้างก็มีไฟ เอ เอ็ม จี ให้ด้วยนะครับเพื่อความเด่นชัดนั่นเองนะทั้งประตูที่บันไดข้างทั้งสี่ทั้งสี่ด้านนะครับ นี่คือ รายละเอียดของรถนะครับภายในที่เบาะหนังแท้สีดำสวยมากนะครับแล้วก็มีพรมที่เป็นพรม เข้ารูปนะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนิดนึงนะยางอะไหล่ห้อง ยางอะไหล่ทุกอย่างสมบูรณ์ลงตัวนะฮะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุการชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ คันนี้เป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะฮะแต่เขาติดสติ๊กเกอร์สองร้อยนะแต่ข้อเท็จจริงคือเป็น ซี หนึ่งแปดศูนย์ อ่าซาลูนนะฮะหรือซีดานอ่า เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ นี่คือ อ่ารูปลักษณ์ภายนอกอีกอ่าอีกจุดหนึ่งที่ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะหลังคาครับท่านผู้ชมครับหลังคาตัวนี้เป็นหลังคาดำ นะครับหลังคานี้เป็นหลังคาดำเป็นหลังคา ซันรูฟสามารถเปิดได้นะฮะเป็นหลังคา panoramic นะครับเป็นรุ่นพิเศษที่ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี เนี่ยต้องมีตัวนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนิดนึงเดี๋ยวจะเห็นเสียงของเครื่องนิดนึงนะครับจะได้ทราบว่าหลายท่านถามว่าเอ๊ะละ รีวิวเนี่ยขอฟังเสียงเครื่องหน่อยสิว่าเครื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่อง เงียบนะฮะ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเทอร์โบคันนี้อัตราเร่งสมรรถนะหายห่วงอย่างแน่นอนนะครับผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะฮะหลายท่านบอกว่า ขอฟังเสียงเครื่องด้วยว่าเครื่องยนต์เสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับถ้า สนใจนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถใหม่ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสองเก้าเก้าพูดง่ายตีกลมๆก็อยู่ประมาณสามล้านบาทนั่นเองนะครับแต่คันนี้ราคาพิเศษนะครับเหลืออยู่ประมาณหนึ่งในสามครับราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสน บาทมีทอนครับท่านผู้ชมครับเหลืออยู่หนึ่งในสามเท่านั้นรถสวยๆเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุสีไม่เคยทำนะครับ หกเก้าเก้าเท่านั้นถ้าสนใจโทรมาหาผมนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะครับเปิดให้บริการทุกวันนะมาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรืออยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะจะซื้อเป็นเงินผ่อนเราก็มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจรถยนต์มือสองมั่นใจรถที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมซื้อไป รับประกันความพอใจส่งรถให้ถึงบ้านให้ช่างตรวจดูก่อนให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่ารถของเราสภาพดีเหมือนที่เราโฆษณาไหมนะครับมาดูตัวจริงมาทดลองขับได้ทุกวันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเวลามีรถเข้าใหม่ในแต่ละคันผมจะรีวิวและส่งให้ท่านผู้ชมได้ดูถึงบ้านในทุกๆวันวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามนะครับขอบพระคุณ และก็ขอสวัสดีนะฮะในวันนี้วัน Merry Christmas นะฮะขอให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนและก็โชคดีปีใหม่ในปีมังกรทองที่จะถึงนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ